เรื่องเล่า ผีเขมร ผีเขมรมีต้นกำเนิดจากความเชื่อพื้นบ้านในเขมร ซึ่งเป็นประเทศที่มีความลึกลับและเวทมนต์ในทุกมุมเมือง ตำนานกล่าวถึงวิญญาณของคนที่ตายโดยไม่สงบ หรือถูกสาปแช่งจากผู้มีอำนาจทางไสยศาสตร์ ผีเขมรนั้นมีความหลากหลาย ทั้งผีผู้หญิงที่มีความโกรธแค้น และผีผู้ชายที่มุ่งทำร้ายมนุษย์ เพื่อแก้แค้น หรือเพื่อตอบสนองความต้องการ ในสิ่งที่ตนเองไม่สามารถทำได้ ขณะมีชีวิตอยู่ เรื่องราวเริ่มขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้กับพรมแดนไทยเขมร หมู่บ้านนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่า เป็นที่อาศัยของคนที่มีความเชื่อทางไสยศาสตร์ วันหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเคยข้ามแดนไปยังเขมร เพื่อหายารักษาโรค กลับมาพร้อมกับเครื่องรางแปลกๆ ที่เขาไม่รู้ว่ามันถูกสาปแช่งมา เมื่อกลับมาถึงบ้าน เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น ทั้งเสียงร้องไห้ที่ดังมาจากในป่า และการหายตัวไปของสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังนอนหลับ พวกเขาก็ต้องตื่นขึ้นมาพบกับเสียงกระแทกประตูบ้านอย่างรุนแรง เมื่อเปิดประตูออกมาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่กลับมีลมหายใจที่เย็นเยียบ และเงามืดที่เคลื่อนไหวไปมาในความมืด ผีเขมรปรากฏตัวขึ้น มันมีร่างกายสูงใหญ่ มีใบหน้าที่บิดเบี้ยว และดวงตาสีแดงที่เต็มไปด้วยความแค้น หลังจากคืนแรกที่ผีเขมรปรากฏตัว ความหวาดกลัวเริ่มแผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนเริ่มเห็นผีเขมรในความฝัน และบางคนได้ยินเสียงกระซิบข้างหูที่เตือนให้พวกเขาระวังตัว ความหวาดกลัวนี้ทำให้หมู่บ้านกลายเป็นสถานที่ที่เงียบเหงา ทุกคนต่างเก็บตัวอยู่ในบ้าน และไม่มีใครกล้าออกไปไหนหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อหยุดยั้งความกลัวนี้ ชาวบ้านได้ร่วมกันเรียกนักไสยศาสตร์ ผู้มีความเชี่ยวชาญในการขับไล่วิญญาณมาช่วย นักไสยศาสตร์ได้เตรียมพิธีกรรมที่ซับซ้อน และต้องใช้เครื่องรางต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในเขมร อย่างไรก็ตาม เมื่อพิธีเริ่มขึ้น ผีเขมรกลับปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบที่รุนแรงยิ่งขึ้น มันไม่เพียงแต่ขัดขวางพิธีกรรม แต่ยังโจมตีชาวบ้านที่อยู่รอบๆ ทำให้พวกเขาต้องหนีตายอย่างไร้ทิศทาง ในที่สุด นักไสยศาสตร์ก็พบว่า สาเหตุที่ผีเขมรมีพลังมากขึ้นนั้น เป็นเพราะเครื่องรางที่ชาวบ้านนำกลับมาจากเขมร นักไสยศาสตร์จึงวางแผนที่จะทำลายเครื่องรางนี้ แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับผีเขมรโดยตรง ผีเขมรปรากฏตัวขึ้นด้วยความโกรธ มันพยายามจะปกป้องเครื่องรางนั้นอย่างเต็มที่ แต่ด้วยพลังของนักไสยศาสตร์ และการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำลายเครื่องรางนั้น และทำให้ผีเขมรหายไปในที่สุด หลังจากที่ผีเขมรถูกทำลาย หมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง ชาวบ้านต่างเรียนรู้ที่จะเคารพและระวังในสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ และใช้ชีวิตอย่างมีสติ และความรู้สึกถึงความไม่แน่นอนของโลกใบนี้